นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ วันที่ สิบสาม ตุลาคม วันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า เป็นวันที่คนไทยทั้งประเทศหลั่งน้ำตาท่วมแผ่นดิน ที่รับรู้ถึงการสิ้นพระชนม์ของกษัตริย์ผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย และต่อไปนี้เราจะมากล่าวถึงรถยนต์พระที่นั่งของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า ที่เปรียบเสมือนบัลลังก์ที่เคลื่อนที่ไปทุกแห่งหน เพื่อมอบความร่มเย็นให้แก่ประชาชนชาวไทย และพระองค์ท่านยังใช้ในการเดินทางด้วยรถยนต์ บุกป่าฝ่าดงข้ามผ่านทุกอุปสรรคเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่มีใครคาดคิดว่า พระองค์จะเสด็จมาถึง เพื่อช่วยเหลือประชาชนชาวไทยของพระองค์ท่านให้มีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้นในโอกาสนี้ เรามาย้อนชมเก้ารถยนต์ส่วนพระองค์ในรัชกาลที่เก้า ที่รับใช้พ่อหลวงมาตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปี เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยรถยนต์พระที่นั่งลำดับแรกคือ เฟียต ห้าร้อย โตริปิโน รถยนต์พระที่นั่งคันแรกของพระองค์ท่าน ที่ได้ทรงขอพระราชทานอนุญาตจากสมเด็จพระราชชนนี เพื่อซื้อรถคันดังกล่าวเพราะดูตลกและน่ารักดี โดยมีพระองค์เจ้าพีระพงษ์ภานุเดช หรือนักแข่งเจ้าดาราทอง ได้ถวายการฝึกขับรถให้กับพระองค์ท่าน นอกจากนี้พระองค์ยังทรงโปรด นวัตกรรมล้ำยุคแห่งทศวรรษปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ที่มากับรถยนต์คันนี้เป็นอย่างมาก สอง เดมเลอร์ ดี อี สามหก บาย ฮูเปอร์ รถยนต์พระที่นั่งป้ายทะเบียน รอเรือจุดยอยักษ์จุดลอลิงจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นแบบเดียวกับรถยนต์ส่วนพระองค์ของพระราชินีอังกฤษ และในยุคสมัยนั้น ผู้นำในนานาประเทศต่างนิยมเลือกใช้เป็นอย่างมาก ปัจจุบันถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ในพิพิธภัณฑ์รถยนต์พระที่นั่งโบราณ ณ วังสุโขทัย สาม ดีไรหนึ่งเจ็ดแปด เดิมทีเป็นรถยนต์ตัวถังซาลูน โดย อองรีชาปอง แต่ภายหลังถูกนำมาดัดแปลงให้เป็นตัวถังแวกอน และติดตั้งซันรูฟโดยบริษัทไทยประดิษฐ์ สี่ เมอร์ซิเดสเบนซ์ หกร้อย พูลแมน แรนเดอเรส รถยนต์พระที่นั่งแบบลีมูซีน หมายเลขทะเบียนปัจจุบัน รอเรือจุดยอยักษ์จุดลอลิงจุดเก้า ซึ่งมีความพิเศษตรงที่สามารถเปิดหลังคาส่วนหลังได้ หรือที่เรียกว่า แลนเดอเลส โดยรถยนต์รุ่นดังกล่าวได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก สำหรับพระมหากษัตริย์ในประเทศต่างๆ และสำหรับประเทศไทยมีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้น ห้า เมอร์ซิเดสเบนซ์ สามร้อย เอส แอล เกาวิง หมายเลขทะเบียน หนึ่ง ดอเด็ก หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ น้อมเกล้าถวายโดย จอมพลป.พิบูลสงคราม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ปัจจุบันรถคันนี้ถูกเก็บรักษาไว้ณวังสุโขทัย และนับว่าเป็น สามร้อย เอส แอล ประตูปีกนกที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก หก Land Rover Series สาม หมายเลขทะเบียน รอเรือจุด ยอยักษ์จุด ลอลิงจุด สองสี่สี่ ที่พระองค์ท่านได้เสด็จประทับลงด้านข้างตัวรถเพื่อตรัสถามกับชาวบ้าน ณ หมู่บ้านเจาะบากง จังหวัดนราธิวาส ซึ่งภาพดังกล่าวนับเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ที่ประชาชนชาวไทยต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ได้ทรงบุกบั่นไปยังพื้นที่ธุรกันดารเพื่อช่วยเหลือราษฎรทุกหมู่เหล่า และนำมาซึ่งการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนตราบจนปัจจุบัน เจ็ด โรลส์รอยซ์ แฟนทอม โฟร์ พระราชยานพาหนะที่ถูกใช้ในพระราชพิธีสำคัญต่างๆมากมายตลอด สามสิบ ปี และถูกใช้งานเป็นรถยนต์พระที่นั่งคันสุดท้ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แปด Cadillac ดี ที เอส รถยนต์พระที่นั่งที่ถูกปรับแต่งนำหลังคาออก และทดรอบเกียร์ใหม่ให้แล่นได้ช้าเป็นพิเศษ เพื่อใช้ในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามและลำดับสุดท้าย Volkswagen Caravelle วี หก หมายเลขทะเบียน หนึ่ง ดอเด็ก ศูนย์เก้าสองเก้า สีเทาคาดแถบสีฟ้า มีนามเรียกขานว่า เจมส์บอนด์ เป็นรถยนต์ที่พระองค์ทรงโปรดปราน ภายในรถเรียบง่าย มีเพียงวิทยุดั้งเดิมที่ติดมากับรถ และโต๊ะนั่งเล็กๆไว้ทรงงาน โดยสิ่งที่ตราตรึงอยู่ในดวงจิตของปวงชนชาวไทยนั่นก็คือ รถยนต์คันดังกล่าว เป็นรถยนต์พระที่นั่งอัญเชิญพระบรมศพ ในหลวงรัชกาลที่เก้า นำไปประดิษฐาน ณ วัดพระแก้วและทั้งหมดนี่ก็คือ รถยนต์พระที่นั่งของเสด็จพ่อรเก้า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่